สวัสดีค่ะทุกคนโค้ชชะเอมมาแล้วค่ะ นะคะในคลิปนี้นะคะโค้ชจะบอกว่าผู้หญิงเราอะไม่ควรที่จะทำห้าสิ่งนี้ค่ะเพราะอะไรห้าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ในสายตาผู้ชายมองเราคือเป็นผู้หญิงที่ไม่มีเสน่ห์เลยหมดเสน่ห์เลยหรือแม้กระทั่งบางคนนี่แบบว่าเฮ้ยฉันแบบไม่อยากจะคุยหรือไม่อยากจะเสวนาด้วยแล้วหรือแทบจะไม่อยากจีบเราด้วยซ้ำค่ะดังนั้นในห้าสิ่งนี้มีอะไรบ้างนะคะข้อแรกเลยพูดจาหยาบคายจนเป็นอาจินข้อนี้คือสำคัญมากนะสิ่งที่ ผู้ชายต้องการอยากได้ยินจากผู้หญิง แล้วสิ่งที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกหลงเคลิ้ม จนเกิดเป็นความรักนะคะคือคำพูดจาอ่อนหวานไพเราะเสนาะหูน่าฟัง ไม่ว่าผู้ชายจะมาจากชนชั้นวรรณะไหนก็แล้วแต่ สมองของมนุษย์มันเซนซิทีฟต่อคำที่ไพเราะเสนาะหูคำชื่นชมแล้วสิ่งที่ทำให้หัวใจมันฟูอ่ะคุณเก็ตไหมเหมือนกันในทางกลับกันผู้หญิงเองก็ต้องการแบบนั้นเช่นกัน แล้วก็มีผู้หญิงหลายๆคนค่ะที่พูดจาหยาบคาย จนเป็นอาจินจนติดเป็นนิสัยแบบนี้ไปเรื่อยๆเวลาที่เราพูดจาหยาบคายหรืออะไรก็แล้วแต่จนเป็นนิสัยสิ่งเหล่านี้ค่ะมันล้วนแล้วจะ ส่งผล ทำให้เกิดความรุนแรงเกิดความก้าวร้าวเกิดความไม่สงบสุขเกิดทำให้ชีวิตเราอ่ะมันแบบ ผจญอยู่กับสิ่งเหล่านั้นอ่ะตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมทุกวันคุณเก็ตไหมคะดังนั้นนะอยากเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายวิ่งเข้าหาอยากเป็นผู้หญิงที่น่ารักมีเสน่ห์แล้วผู้ชายชอบเราต้องทำตรงกันข้ามกับข้อนี้นะคะเก็ตไหมคะทำโดยการที่เป็นผู้หญิงที่พูดจาดีพูดจาไพเราะยังไงซะการพูดจาดี มันเป็นมงคลกับชีวิตอยู่แล้วเราพูดแต่สิ่งดีๆเข้าตัวเองเอาแต่ความดีค้นความดีเข้าตัวเองทุกคนเก็ตไหมแล้วชีวิตเราจะได้ดีเองค่ะ step ถัดไปข้อที่สองนะคะดื่มเหล้า จนเป็นลำยองแล้วก็แบบสูบบุหรี่ด้วย อันนี้คือผู้ชายหลายคน ฝากบอกชะเอมมาฝากบอกโค้ชชะเอมมานะคะว่าถ้าเจอผู้หญิงแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเขารู้สึกว่า เขารับไม่ได้ คือมันดื่มได้นะดื่มแบบเป็นออกงานออกงานอะไรแบบนี้แต่ว่าดื่มเหล้าจนเป็นอาจินคือแบบทุกวันสำมะเลเทเมาหัวลาน้ำแล้วก็ดูดบุหรี่แบบนี้ค่ะผู้ชายส่วนใหญ่จะค่อนข้างแอนตี้แล้วก็ยี้ผู้หญิงแบบนี้สุดๆเลยนะดังนั้นอ่ะคือ ใช่ว่าเราแบบจะไม่ดื่มจะไม่ดื่มอะไรเลย ในการที่เราอยู่ในวงการสายฝอหรือมีแฟนเป็นฝรั่งหรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันส่วนใหญ่จะมีสังคมเนาะ ดังนั้นคือการดื่มการดริงก์อะไรแบบนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติ แต่หมายความว่าไม่ใช่ดื่มจนแบบว่าจนเป็นลำยอง แล้วก็ดูดบุหรี่เป็นแบบสิงลมควันอะไรอย่างนั้นนะคะ มันไม่เหมาะกับภาพลักษณ์ของผู้หญิงแบบตะมุตะมิน่ารักแบบคุณ โอเคไหม มันจะทำให้สนงเสน่ห์ในตัวคุณค่ะ สิ่งเหล่านี้มันหายไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะ เรากำลังสร้างตัวเองเนาะให้ transform ตัวเองเป็นใน the best version น่ะ เราก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวเองแบบดีที่สุด เพื่อคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เพราะอะไร คือ ผลจากการดื่มเหล้าเนี่ย มันจะทำให้เราขาดสติ ทำให้ทุกอย่างอะไรต่างๆ ความนึกคิดหรือแม้กระทั่งประสิทธิภาพในการคิดงงคิดนานทำงานเนี่ย มันล้มเหลว แล้วสังเกตนะ โค้ชเอ็มทำงานเกี่ยวกับเรื่องการบำบัดนะคะ คนเสพติดสุรงสุราบุหรี่เนี่ย บุหรี่ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าไอแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอะ เวลาดื่มเยอะๆมักจะกลายเป็นคนที่ก้าวร้าว เพราะว่าสารตัวหนึ่งที่มันส่งผลกระตุ้นสมองของคนที่ดื่มเหล้าอ่ะ คุณสังเกตนะ คนที่ดื่มเหล้าทุกคน บ่อยๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่ทุกคนส่วนใหญ่ จะค่อยๆผันตัวเองกลายเป็นคนก้าวร้าว นะคะ ดังนั้นเรื่องนี้ไม่โอเค โค้ชไม่สนับสนุนนะคะ แล้วก็ผู้ชายก็จะยี้ด้วยเนาะ สเต็ปถัดไปข้อที่สามนะคะ ปล่อยตัวเองจนดูไม่ได้ ปล่อยตัวเองจนดูไม่ได้ผู้หญิงที่ผู้ชายรู้สึกยี้นะ แล้วผู้ชายก็แบบว่า จะไม่ไม่จีบเลยอะ่ะ การปล่อยตัวเองจนดูไม่ได้หมายความว่าหนึ่ง ไม่ดูแลตัวเองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่นตัว เรื่องรูปร่าง เรื่องอะไรก็แล้วแต่คือปล่อยตัวเองแบบกระเซาะกระเซิงเลย อันนี้ไม่ work ต่อให้วันนี้คุณจะมีแฟน คุณจะแต่งงาน คุณจะมีลูกแล้วนะ โค้ชจะแนะนำเลย คุณยังไงก็ต้องดูดี ในแบบของตัวเองให้มันสวยสมวัย อย่าปล่อยตัวเองเป็นของตายว่า เอ้ย จะดูแลอะไรนักหนาคะโค้ช แฟนก็มีแล้ว เนี่ย ตกลงปรงใจกับฝรั่งแล้วจะแต่งแล้วค่ะ ตอนนี้เห็นอะไรกินชอบมีความสุขกับชีวิตก็กินให้หมดเลยค่ะ กินได้ แต่กินให้มันพอประมาณ แล้วก็ดูดูตัวเองด้วยนะคะ ว่า เราอะเวลาที่เราสวยเราดูดีเราก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง แต่ถ้าเราปล่อยตัวเองแบบจนเละเทะจนแบบอะไรก็แบบไม่มีในที่ต้องการแล้วเสื้อผ้าก็จะหาไม่ได้แล้ว ผมเผ้าก็แบบรุงรังไม่ใส่ใจตัวเองขนาดนั้นค่ะ คนเขาก็จะไม่ได้อยู่กับคุณนานนะ เออ ยิ่งคุณมีแฟน ยิ่งคุณมีสามี ยิ่งคุณแบบมีลูกอย่างเนี้ย คุณยิ่งจะต้องดูแลตัวเองให้สวย ให้ดูดี เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ โดยปกติแล้วอ่ะคนที่มีคู่เนี่ยมักจะเป็นคนที่ฮอตมีเสน่ห์อยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าใครๆมันมันเหมือนมีพลังงานความรักที่อยู่อยู่แล้วเนาะ คนก็อยากจะมาใกล้อยู่แล้วค่ะ จึงมีแบบว่าเออมีแฟนแล้วคนก็ยังมาข้องแวะอะไรแบบเนี้ย ที่สำคัญคือการดูแลตัวเองอะ ให้ดี สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญ อีกคนข้องแวะก็แล้วแต่ค่ะ ปัดไปมันไม่ใช่กิจของเราเนาะ ไม่ใช่เรื่องของเรา เรามีแฟนแล้วเราก็ควรที่จะโอเคโฟกัสที่แฟน แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือการดูแลตัวเองนะคะ อย่าปล่อยตัวเองเด็ดขาดโค้ชขอร้อง <laughs> อันนี้คือโค้ชบอกเลยว่าใครที่แบบว่าเป็นลูกศิษย์ของโค้ชหรือว่าฟังโค้ชเอมมาขอร้องนะคะ ขอร้องจริงๆ กรุณาดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องเป็นผู้หญิงที่ ดูดี เก็ตนะเนาะข้อต่อไปข้อที่สี่สิ่งที่ผู้หญิงไม่ควรทำนะคะ คือเป็นคนที่จิตใจแคบเห็นใครได้ดีกว่าเป็นไม่ได้ เป็นพวกอิจฉาริษยาจนเป็นอาจิน การที่คนนึงเนาะจะมาอิจฉาริษยาคนอื่นเป็นอาจินน่ะมันเกิดขึ้นอย่างเดียวคือความขาดนะ ขาดคือแบบว่าอุ๊ยฉันไม่เคยมีมาก่อนพอฉันได้มีแล้วฉันไม่อยากให้คนอื่นมี เออ จริงๆเวลาที่เรามีเราต้อง เผยแผ่แบ่งปันให้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ดีนะคะทุกคนโอเคไหม แล้วสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ ชอบเปรียบเทียบคนอื่นกับแฟนเสมอ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่รับไม่ได้ ในการชอบเปรียบเทียบ ดังนั้นเมื่อคุณรู้สิ่งนี้แล้วคุณอย่าเปรียบเทียบค่ะ แต่ค่อยๆใช้คำพูดที่จะถนอมน้ำใจกัน คนเราอ่ะ ผู้ชายเนาะจะประสบความสำเร็จได้ก็อยู่ที่มีผู้หญิงที่ดีเป็น backup นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย